สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการควบคุมตัวเองและการควบคุมควายนะครับนะซึ่งเป็นในเรื่องของหลักปฏิบัติที่เราสมควรที่จะต้องปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องครับ นี่คือลุงบุญส่ง ปีนี้นะครับนะควบคุมในเรื่องของทั้งตัวเองและการดำเนินชีวิตเพื่อให้เดินไปสู่เป้าหมาย ที่ลุงบุญส่งต้องการ นั่นก็คือความสุขที่เป็นอมตะหรืออมฤตธรรม ก่อนอื่นลุงบุญส่งต้องให้ข้อมูลในเรื่องของการควบคุมควาย นี่ก็คือในเรื่องของการให้ในเรื่องของอาหารสัตว์นั่นก็คือหญ้าครับ เพราะว่าฝนจะตกแดดจะออก อย่างไรนั้นลุงบุญส่งต้องใช้ความพยายามหาหญ้ามาให้ควายให้ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่ควายนั้นจะดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นก็คืออาหารและน้ำนะครับนะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่เราจำเป็นที่จะต้องดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มที่ครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของผลรายได้ด้วยนะครับนะในเรื่องของการดำเนินชีวิต ถ้าเราไม่ควบคุมและไม่ตรงที่เป้าหมายที่เราอยากจะได้ นั่นก็คือควายต้องอ้วนท้วนแข็งแรงปราศจากโรคครับ นี่คือในเรื่องของการดูแลควบคุมในเรื่องของอาหารและในเรื่องของสุขภาพอนามัยในเรื่องของสัตว์ครับ นี่คือปัจจัยสำคัญในเรื่องของการดำเนินธุรกิจครับ เพื่อที่จะในเรื่องของความอยู่รอดในเรื่องของธุรกิจและความอยู่รอดของตัวของลุงบุญส่งเอง นั่นก็คือให้รอดจากความยากจนให้ก้าวข้ามมาได้ด้วยในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ เมื่อก่อนนั้นลุงบุญส่งไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องของการควบคุมตัวเองหรือการควบคุมในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ ก็เดินสเปะสปะไม่ได้ผลเท่าที่ควรครับ นี่คือปัญหา แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือในเรื่องของการควบคุมตัวเองในเรื่องของด้านจิตใจครับ เพราะว่าจิตใจของคนเรานั้นผันแปรเปลี่ยนไปทุก เขาเรียกว่าทุกวินาทีถ้าเราควบคุมไม่ได้ ควบคุมไม่อยู่ มันก็สร้างในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการดำเนินชีวิต เพราะมันมีแต่ในเรื่องของความทุกข์ครับ เพราะว่าการดำเนินชีวิตนั้นคนเรามักจะไปดูแต่คนอื่นนะครับนะ ไม่ค่อยดูแลตัวเอง หรือดูแลใจตัวเอง จึงเกิดปัญหาขึ้นมากมายในเรื่องของการเขาเรียกว่าปล่อยตัวปล่อยใจ ปล่อยไปตามยถากรรม เราก็ได้แต่ความทุกข์ล้วนๆครับที่เกิดขึ้นในเรื่องของด้านจิตใจของเราหนึ่งคือทุกข์ไม่มีทรัพย์สิน ทุกข์เพราะความยากจน ทุกข์เพราะเป็นหนี้ ทุกข์เพราะเราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไปหลงเชื่อหรือเชื่อแต่ข่าวสารหรืออื่นๆที่ไม่เป็นความจริง เราจึงเกิดแต่ในเรื่องของความล้มเหลวในชีวิต เพราะมีแต่ในเรื่องของความทุกข์เกิดขึ้นมา ในทางด้านจิตใจและตัวเอง นี่ลุงบุญส่งก็ต้องพยายามเน้นถึงในเรื่องของจิตใจตัวเองและความเชื่อที่เราเชื่ออย่างไม่ถูกต้องเชื่อโดยทางที่ผิด คือในเรื่องของเชื่อโชคลาภที่ได้มาปราศจากการดำเนินชีวิตในเรื่องของความถูกต้องครับ เชื่อเพราะเขาหลอกเชื่อเพราะเขาหวังผลประโยชน์กับตัวเรา เราหลงเชื่อเพราะเขาเอาสิ่งที่ดีๆ มาบอกมาเล่า อย่างโน้นอย่างนี้ก็จะทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น แต่เราไม่เชื่อในตัวเอง เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ตัวเองจะบันดาลได้นั่นก็คือในเรื่องของการดำเนินชีวิตในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง เราจำเป็นที่จะต้องเชื่อในหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สอนให้เรานั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นี้เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ลุงบุญส่งนั้นประยุกต์ใช้ในเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นนั้น ก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่ตัวเราเองนั่นก็คือเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ เชื่อในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าความว่างสุญญตานั่นเอง คือไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของ ในการดำเนินชีวิตครับ เพราะเราไปเชื่อ ในเรื่องของยึดในเรื่องของความโกรธยึดไปเชื่อในความหลง ยึดเชื่อในเรื่องของ ราคะ ไฟสามอย่างนี้มันเป็นในเรื่องของพุทธเจ้าบอกว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่นครับ แต่เราควรจะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ พุทธเจ้าบอก นั่นก็คือในเรื่องของความเป็นสุญญตาหรือความว่าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ถึงแม้ว่าเราไม่ ได้ปฏิบัติได้ 100% แต่เราก็ควรปฏิบัตินะครับนะ ค่อยเป็นค่อยไปหรือให้อยู่ในสายกลางของฆราวาส เราก็จะต้องมีความประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ในเรื่องของเดินสายกลาง ในเรื่องของ ควบคุมตัวเอง ในเรื่องของ ราคะโทสะโมหะ ในเรื่องของกิเลสหรือความอยากของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอยากในเรื่องของอารมณ์ทางเพศ หรือความอยากในเรื่องของความ อยาก ร่ำรวยอยากจะมีทรัพย์สิน เราก็ต้อง ควบคุมตัวเองไม่ให้ ไป ยึดในสิ่งที่ไม่ดี ถ้ายึดในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในจิตใจเรา เราก็ทำให้ เรานั้นหลงทาง เมื่อหลงทางแล้ว ชีวิตของเรานั้นก็จะประสบความแต่ความล้มเหลว แต่ถ้าเราไปยึด ในสิ่งที่ดี นี้ก็สมควรที่จะต้องยึดเอาไว้ครับ อย่างเรา ยึดเชื่อว่า สิ่งต่างๆที่จะดีขึ้นได้ เราต้อง ยึดว่าตัวเราเองเท่านั้นที่จะเขาเรียกว่าบันดลบันดาลสิ่งที่เราอยากได้อยากเป็นอยากมี ก็ต้องยึดว่าตัวเองเท่านั้นที่จะต้องพึ่งตัวเองเหมือนกับ พุทธภาษิตที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน นี้ต่างหากที่เราสมควรที่จะต้อง ยึดมั่นถือมั่น เชื่อว่าตัวเองเท่านั้นที่จะบันดาล โชคลาภหรือบันดาลในเรื่องของสิ่งที่เรา อยากได้อยากมีอยากเป็นก็ต้องเป็นที่ตัวเราเกิดที่ตัวเราเราควบคุมตัวเองเดินไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จ ถ้าใคร หรือเพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆทุกคนถ้ายึดมั่นเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองเท่านั้นที่จะบันดาลในเรื่องของ ลาภยศสรรเสริญ หรือโลกธรรมแปดนะครับนะ ที่อยากได้ในสิ่งที่ดี เราก็ต้องตัวเองเท่านั้นที่จะสร้างสมขึ้นมาในเรื่องของความ เขาเรียกว่าความต้องการหรือความสุขของเราที่จะบันดาลให้ตัวเรานั้นเกิดในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ นี่คือในเรื่องของฆราวาสนั้นที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ปล่อยให้ไปตามกระแสหรือความนิยมในสิ่งที่เป็นแต่ในเรื่องของรายจ่าย แต่รายรับเราไม่ เขาเรียกว่าไม่เพิ่มพูนหรือไม่เพิ่มขึ้น เราก็ติดลบในเรื่องของเศรษฐกิจอยู่โดยตลอด แต่ถ้าเราควบคุมในสิ่งที่เราดำเนินชีวิตในเรื่องของควบคุมในเรื่องของรายรับรายจ่าย เก็บออมเพื่อที่จะให้เป็นทุนในเรื่องของสะสมในเรื่องของการดำเนินชีวิต ท่านก็จะรอดในเรื่องของความยากจนหรือความเป็นหนี้เป็นสิน หรือเป็นหนี้เป็นสินได้ แต่ก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินที่เขาเรียกว่าหนี้สิน ภาระหนี้สินนั้นก็สามารถที่จะนำมาเพิ่มทุนเพิ่มรายได้ให้เรา นี่ก็สมควรที่จะเพิ่มได้หรือมีได้ แต่เราไปเป็นหนี้ที่ไม่ เขาเรียกว่าเอามากินอยู่ใช้หมดไปวันหนึ่ง แล้วก็ไม่มี เขาเรียกว่าหลักหนี้สินที่จะมาเป็น เขาเรียกว่าทรัพย์ในหรือว่าเครื่องจักรในเรื่องของการผลิต ในเรื่องของเพิ่มเติมรายได้ เราก็ไม่ควรที่จะมีดีกว่านะครับนะ แต่ถ้าเรามีแล้วเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการเพิ่มรายได้ เพิ่มในเรื่องของเศรษฐกิจภายในตัวเราเองได้นั้นก็สมควรเพิ่ม มันก็มีในเรื่องของหลายรูปแบบที่เราจะต้องพิจารณาด้วยตัวเอง ว่าเราสมควรหรือไม่สมควร เราสมควรที่จะดำเนินชีวิตอย่างไรที่เราต้องการ เราเท่านั้นครับที่จะ เขาเรียกว่า บันดลบันดาลให้เรานั้นเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้ ไม่มีใครที่ไหนจะมาทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้นอกจากตัวของท่านเองเท่านั้นที่จะต้องควบคุมรายรับรายจ่าย ควบคุมตัวเอง ควบคุมอายตนะหก หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ ควบคุมให้ได้ครับ ควบคุมรายรับรายจ่าย ให้มีรายรับ หรือมีในเรื่องของเงินเหลือเป็นเงินออมเอาไว้ นั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อที่จะ เขาเรียกว่ามีทุนรอนที่จะต้องดำเนินธุรกิจหรือดำเนินในเรื่องของชีวิตของเราให้พ้นจากในเรื่องของความยากจนหรือความในเรื่องของ อยากมีอยากได้ก็จะได้สมความปรารถนา ทั้งความเขาเรียกว่าความสุขกายและสุขใจก็จะมีเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นโดยตลอดแล้วผลที่สุดก็ไปสู่ในเรื่องของนิพพานอรหันต์ที่คนเราทุกคนนั้นปรารถนาแต่ไม่สมปรารถนานั้นก็เพราะเราไม่ได้ควบคุมตัวเอง ไม่ได้ควบคุมในเรื่องของเขาเรียกว่าจิตใจตัวเองนะครับนะให้อยู่ในเรื่องของเดินสายกลาง เพื่อที่จะไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มีแต่ผลเสีย สิ่งที่ทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อน แต่เราควรยึดถือในสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เป็นไปได้ สิ่งที่เขาเรียกว่าตัวเองควบคุมได้ นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งส่งสารหรือเป็นคลิปในวันนี้เพื่อที่บอกลูกๆหลานๆทุกคน อายุยังน้อยต้องเริ่มหรือรีบปฏิบัติตัวเองหรือควบคุมตัวเองให้ได้ครับ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของไฟแห่งราคะ ไฟแห่งโทสะ และไฟแห่งโมหะ ที่เราไปหลงเชื่อที่สิ่งไม่ดีสิ่งที่สร้างแต่ความทุกข์ครับ เรามายึดถือในสิ่งที่สร้างความสุขให้เรานั่นคือตัวเองสร้างให้ได้ สร้างให้เป็นและสร้างให้เกิดไปเขาเรียกว่าปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องครับครับลุงบุญส่งขอนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณโอกาสต่อไปก็จะนำเสนอในสิ่งที่ดีๆ มีคุณค่าเป็นข้อนำเสนอและแนะนำท่านในโอกาสต่อไปครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ